ค่ะอยู่กับกาฟิล Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวนี่มานี่ นี่
ไปไหนฮะ
เออเดี๋ยวพาพี่เบิร์ด
อะไร
รู้แล้วเนี่ยเมื่อเช้ามีรถเข้าใหม่
รู้ดิ
รถอะไรเคยเห็นหรอ
เฮ้ย เห็นอยู่ตอนเข้าห้องน้ำอ่ะ
จริงเหรอนี่ทำอะไรอยู่
เห็นแวบๆอ่ะดูข่าวดีว่าโอ้โหช่วงนี้มีคนฆ่ากันยิงกันทำไมคนเรามันใจร้ายขนาดนี้
ใช่ไหมมานี่เดี๋ยวพาไปดูรถไม่ต้องไปสนใจข่าว
แต่ อะไรอ่ะเนี่ย
เคยเห็นปะเนี่ย
อุ้ย
รู้ว่าเป็นฮาร์เลย์อะแต่สีเนี้ยไม่เคยเห็น
ใช่ไหมหนูก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละ
เฮ้ยทำไมสี มันเออ
Sportster S ใช่เครื่องพันสองห้าสิบ
โอ้โห
หนูอะเคยเห็นสีอื่นแถมไม่มีเบาะนั่งอีก
อืม อุ้ยอันนี้นั่งสบายเลยนะ
ใช่มีเบาะนั่งให้ด้วยอะ
อุ้ย
ซ้อนก็ได้
เออ เออว่ะ
แล้วจัดทรงมาให้อะนะ
โอ้โหย
มีกระจกปลายแฮนด์ชิลหน้า
เออ
กันล้มท่อ performance อีก
โอ้โห ครบแล้ว
ที่ ที่พักเท้าอีก
มีผักเท้าอีก
ใช่แล้วเบาะนั่งคันนี้นั่งได้สองคนน่ะ
โอ้ผักเท้า นี่มีเบาะสอนด้วย
ใช่ และหนูเห็นนะในตลาดอ่ะเขาขายกันอยู่ประมาณโหถ้าแบบเนี้ยจัดทรงมาพร้อมขี่อ่ะห้าไปปลายเลยนะเหยียบหกเลยมั้ง
อืม โอ้โห แสดงว่าราคาร้านเราไม่โหดร้ายแน่นอนใช่ไหม
อ่ะให้ทายเท่าไหร่
อ่ะ ห้าห้าเก้า
ฮะก็เดี๋ยวค่อยดูราคามาดูไมค์ก่อนเจอไมค์แล้วเดี๋ยวบอกราคาตกใจกว่านี้อีก
อย่าบอกนะว่าต่ำกว่าห้าห้าเก้าอ่ะ
อาจจะแพงกว่าก็ได้
เฮ้ย
สองพันโล
โอ้โห
ไม่แค่สองพันโล
เฮ้ย
โคตรโหดอ่ะอยากรู้ราคาแล้วอะ เท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ขายแค่ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
โอ้โห
ใครสนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก แปด สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมีย
ราคาหวานเจี๊ยบ
ว ใช่
หวานเจี๊ยบ
ใครสนใจทักมาได้เลยย่า
เยี่ยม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 